สวัสดีครับ ผม japhachara
ผม firstchalongrat
จาก Don't Say No The Series ค่ะ
ถ้าได้เพื่อนสนิทเป็นแฟนแล้วครับ ก็คง พฤติกรรมต้องเปลี่ยนไปแน่นอนอะจากเพื่อนก็จะเป็นแบบหนึ่งจากแฟนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าแบบมันก็จะรู้สึกว่าเขินว่าเอ้าเป็นแฟนกันเราต้องทำไงวะทั้งที่ตอนเป็นเพื่อนมันไม่ได้คิดอะไรอะแต่สุดท้ายแล้วนะผมว่าต้องเป็นความดีใจที่แบบดีใจมากแน่ๆเลยใช่จากเพื่อนสนิทกลายเป็นแฟน
ถ้าได้เป็นแฟนกับเพื่อนจริง ๆ เราคงจะ take care เขาให้ดีๆ ให้ดีกว่าตอนที่เราเป็นเพื่อนกันอีกครับ เราจะให้ความสำคัญเขามากขึ้น กอดเขาเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยครับพูดแล้วก็เขินครับ